สวัสดีครับ เจอกันกับต๋องครับ มื้อนี้อยู่บ้านสวน เราจะทำแกงผักขี้เหล็กกัน เห็นเมื่อวานมาเก็บผักขี้เหล็ก เอ้ยไม่ใช่ เมื่อวานมาเก็บ ผักบุ้ง ก็เลยเห็นผักขี้เหล็กงาม แต่ที่แน่ๆตอนนี้ พ่อเก็บไว้ทาแล้ว ต้มไว้ทาแล้ว ผักขี้เหล็กของเรา ได้หลายเสียเด้ หม้อหนึ่ง ช่วงนี้ช่วงแล้งครับ อากาศยามเย็น จะพาไปดูผักขี้เหล็กที่เราเก็บไว้ ผมเอาใส่หม้ออีกรอบหนึ่ง พอต้มไว้ทา นี่ โอ้โห ควันแรง ต้มรอบนึงแล้ว แต่ตอนนี้เฮามาหาเตรียมเครื่อง เก็บพริกสดครับ พริกสดเรามีเยอะแยะ บักพริกสด บักพริกปุ่ม เอาไปใส่ในแกง หาหน่วยแดงๆนิดนึง ต่อไปมาเก็บผักขาครับ ผักขา อุ้ย อ่อนๆเลย เพิ่งตัดแล้วใหม่ๆ ปรุงใหม่ๆบ่ผิด <laughs> เพิ่งปรุงใหม่ๆ เก็บให้บ่ได้มีน้ำ ว้าวได้เยอะเลยครับ ตอนนี้ล้างแล้วครับ แล้วก็ใส่น้ำยานางเรียบร้อย เตรียมปรุง ใส่เครื่องครับ อันเก็บผักหน่อไม้หวานมากคือบ่เฮ็ดกินน่ะแม่ ฮะแม่ ผู้ใดเก็บหน่อไม้หวานมานี่
โอ้บ่แม่นหน่อไม้หวานพูนมาแต่พุ่น แดนบัด
เดือดแล้ว ใส่หมูลงไป โอ้ หมูเยอะๆ ใส่น้ำปลาครับ เพื่อให้มีรสหมู โอ้บ่แม่นเพื่อให้มันเข้ากับเนื้อหมู นิดนึงก่อน ใส่หนึ่งทัพพีก่อน
มาเดี๋ยวเบิ่งหม้อข้าวให้แม่นำแหน่
เรียบร้อย ปรุงแล้วครับ เหลือใส่ผัก นิดหน่อย รอให้หมูเปื่อย บรรยากาศทุ่งนายามเย็นครับ ตอนนี้กำลังตะเวนตกดิน ทุ่งนา มื้อนี้กินข้าวทุ่งนาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยย่างมาเลาะเล่น เบิ่งสระน้ำ เบิ่งปลา เบิ่งเป็ด โอ้ ท้องฟ้าสวย แม่มาแต่ไปเลาะทุ่ง เบิ่งว่าข้าวเจอะพอหว่านไป
เลยหน่วยแดงนะ หวนมัน
ป๊าดคือหน่วยใหญ่แท้
แดง
หน่วยบักใหญ่
หวนมันท่านในแดง
ลูกใหญ่
อืมพูดไปเบื้องต้นอะไรนะ
ปีนี้แฮ่งดก
หมู่สามฤดูโอ้ยโอ้ยเกี่ยวหีตีนไปนั่งพักบาทก่อน
ดกมากๆ เอาไปยำกินกันนะ เต็มต้นเลย ต้นเล็กๆ แล้วพร้อมกินครับ นี่เลย
เจ้า โทรมาแล้วติ ตกหัวนอน
อื้อหือ
นอนอยู่กับแม่ท้องกลม
เอา
อืม อืม อร่อย
ฮ้อน
อืม อากาศร้อน
มันฮ้อน อันนี้นะมันฮ้อน ผักต้องเอาออกมากิน ไม่ชอบกินร้อน
ตำบักม่วง ว่าจะตำกินเมี่ยง ลูกโดดเยอะแยะเลย ข้าวก็ร้อน แกงก็ร้อน <laughs> อากาศก็ร้อน
พริกมา
มา
ไม่กินกับบ่เผ็ดดอกว่า
พริกหนุ่ม
เปื่อยอะ จำกิน